ช่างโจครับนี่รถเป็นอะไรครับผม
สวัสดีครับอันนี้เป็นรถเกี่ยว105นะครับมีปัญหาคือว่าตู้ตัวล่างตัวนี้แตกนะครับ เกิดอาการเกิดจากนะครับสาเหตุที่เกิดที่มันแตกก็คือ1นะครับใบพัดลมมันหักแล้วมาฟาดที่ตู้นะครับลวดตัวแบ่งพัดลม พอชุดนี้นะครับ หลักๆนะครับที่จะเสียคือตู้ตัวล่างชุดแบ่งพัดลมห้องพัดลมตัวนี้จะเสียเลยถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับแต่ว่าถ้าใช้ไปนานมันก็จะเกิดอาการเดิมเพราะว่ามันเสียรูป
อาการแบบนี้เกิดจากอะไรครับ
อาการตัวนี้เกิดจากคือว่าใบพัดลมมันหักใบพัดลมนะครับใบพัดลมที่มันตีลงไปหาเป่าเศษข้าวไอ้เศษไอ้ฝุ่นอะไรพวกนี้มันหักแล้วมันเกิดอาการม้วนขึ้นมาโดนตัวนี้ แตกนะครับตัวนี้ เสียรูปนะครับ เราได้ทำการยกตู้บนออกเปลี่ยนตู้ใหม่หมดตู้ล่างให้ลูกค้าใหม่เลย นะครับตัวนี้เป็นงานเคลมนะครับเปลี่ยนฟรีให้ลูกค้านะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ